สวัสดีครับพบกับช่องเว็บร้อยสิบอ่าไอพาเที่ยวนะครับอ่าเว็บร้อยสิบไอวันนี้จะพา อ่าขึ้น ว่าไงคือขี่รถขึ้นเนินนะครับขึ้นขึ้นมอนะครับว่าไงครับขึ้นมอไป เขื่อนบนนะครับของลำตะคองนะครับเขื่อนบนของลำตะคองเด้อครับ เขื่อนบนเนี่ยครับขี่ขึ้นมอไปนะครับว่าเขาจากด้านนะครับเพิ่นจะมีด่านเพิ่นอ่า เจ้าหน้าที่เพิ่นอยู่นั่นนะครับขอเพิ่นขึ้นไปแล้วก็ขี่ขึ้นไปนะครับไป พ้อกับกังหันลมยักษ์นะครับกังหันลมขนาดขนาดยักษ์นะครับกับ ความ ความสวยงามของเขื่อนบนนะครับ สวยงามมากๆนะ อ่าครับชมไปนำกันเลยเด้อครับป่าเบิ่งไปนำกันเลยครับบรรยากาศดีครับ ดูให้จบคลิปนะครับเบิ่งให้จบคลิปแล้วครับที่มีความงามขนาดงามนะครับตะลึงเลยครับ เพราะว่าเว็บร้อยสิบใบพาเที่ยวกะกับบ่เคยเห็นนะครับที่ขี่รถขึ้นไปถึงกับตะลึงนะครับ ถึงกับตะลึงกับบรรยากาศนะครับเกิดมาไม่เคยเห็นนะครับ นะครับไม่คิดว่าสิงดงามขนาดนี้นะครับ นะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมเหมือนกันนะครับผมมองอาจจะสั้นเนี่ยนะครับว่า อาที่เลี้ยวเห็นเขียวๆน่าจะเป็นสันเขื่อนนะครับเขื่อนบนนะครับเขื่อนบนของลำตะคองครับ เขื่อนบนของลำตะคองนะครับเพราะว่าเพิ่นว่าเขื่อนบนนะครับเป็นป้ายเพิ่นเขียนเข้ามาบอกว่าเขื่อนบนนะครับ อ่าเป็นกังหันลมขนาดยักษ์นะครับโอ้ใหญ่อีหลีนะครับบอกซื่อครับใหญ่คักนะครับ เกิดมากอะ เนี่ยครับเป็นครั้งแรกนะครับขี่ขึ้นไปบ่ได้บ่ได้ศึกษามาก่อนนะครับว่า มาตามถนนนะครับมาตามกังหันลมครับว่าก็ถามเพิ่นมาเรื่อยๆนะครับกังหันลมมาทางไหนไปทางไหนนะครับ ครับบ่ฮู้ว่าสิ สุดยอดปานนี้นะครับ ครับ บอกบอกบ่ถูกเลยครับกับบรรยากาศนะครับ นะครับ บอกบ่ถูกเลยครับบรรยากาศบอกเลยขึ้นมาถึงโอ้ยครับปานสวรรค์บนดินนะครับ เนี่ยครับงามอีหลีครับอ่าอันดับแรกอะ มาเซ็นชื่อกันนะครับลงชื่อก่อนก่อนที่เข้าไปนะครับ ลงชื่อกับเจ้าหน้าที่เนี่ยครับก็ถ่ายบริเวณอ่า ใกล้ๆแถวหม้องลงชื่อครับให้ให้ เอฟ ซี ให้ทุกท่านพี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ มีคลิปข้างในอีกนะครับที่เข้าไปข้างในครับตอนไปเช่าจักรยานหรือหยังขี่จักรยานไปถ่ายนะครับ ก็คืออันนี้เอาแบบไปเบิ่งก่อนนะครับ นี่นะครับชมไปนำกันเลยเด้อครับ นะครับ บอกเลยครับว่าสุดยอดเกินมาบ่เคยเห็นเลยครับเนี่ยครับกังหันลมขนาดยักษ์นะครับ มียูทูบเบอร์หลายช่องเพิ่นก็มาถ่ายครับเราเห็นนะครับเป็นเพิ่นมาอยู่เด้อครับ นะครับ เพิ่นก็มาถ่ายความงามเหมือนกันนะครับ นี่ครับบรรยากาศดีมากนะครับน้ำเขียวๆเลยนะครับ โอ้น้ำสีฟ้าครามครับสวยงามนะครับนะครับเบิ่งน้ำกันเลยเด้อครับ สวยงามเลยครับบอกเลยครับสุดยอดเลยครับเหมือนสวรรค์บนดินจริงๆครับ สมคำล่ำลือนะครับได้ยินแต่ชื่อนะครับ นะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ อ่าช่องร้อยสิบก็สิขอจบคลิปส่ำนี้เด้อครับ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ เว็บร้อยสิบไว Channel ทำคลิปต่อไปครับส่ำนี้นะครับสวัสดีครับ